สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราขับรถเข้าไปในซานโตโดเมงโกเมืองหลวงของโดเมกันรี e พับลิกมาถึงก็เย็นนะคะเจอพระอาทิตย์ตกดินระหวังขับรถสวยมากๆเลยบรรยาก,กาศรอบๆก็เหมือนเมืองไทยทั่วไปค่ะ We are getting closer to Santo Domingo and we arrive in the evening. The street is on the cliff and next to the ocean. We enjoy beautiful sunsetting during the way to Santo Domingo. ตอนนี้เราก็เข้ามาในเมืองแล้วนะคะสะพานก็เหมือนกับสะพานพระรามแปดพะรามก้าบ้านเรา

Everything in Santo Domingo is so similar to Bangkok. Streets, traffic, buildings. This is Viewpoint and is also a park. People come here to hang out in the evening. There is no beach, only cliff and the ocean. เข้ามาในเมืองก็มาถึงจุดชมวิวที่นี่ก็จะเป็นซีวิวแล้วก็มองเห็นเมืองด้วยนะคะวิวค่อนข้างสวยแต่ไม่มีหาดมีแต่หน้าผาเป็นหินนะคะต้องระวังอย่าให้ตัวเองตกลงไปดึกด้าเลยนะคะ Where are we, we are babe? โคดหินที่นี่ แหลมมากๆเลยนะคะตกลงไปนี่ท่มเรามีโอกาสเสียชีวิตแต่ก็มีคนมาตกปลายเยอะแยะเหมือนกันนะคะเรากะว่าเราจะพักที่เมืองซานตัวเดมิงโก้หนึ่งคืนก่อนที่เราจะขับรถขึ้นไปทางเหนือเพราะว่าไราอันเหนื่อยกับการขับรถมากๆเราก็เลยแวะมาดูนะคะว่าเมืองหลวงของโด m มนิกันริพับลิกหน้าตาเป็นยังไง We thought we gonna spend the night here but we changed our mind because we thought we would be so tired but after we take a break and rest Ryan said he is good and could drive more also the town is too busy so he don't want to spend the night here and I agree and here the traffic at night in Santo Domingo night life is starting ขับรถไปก็ขำไปนะคะดูการขับรถของประชากรของที่นี่ Sometimes we don't understand why people cannot keep it straight on the road. And it's not only one car, as you see how they drive now. So I have to keep looking at the map and telling where to go so my husband can plan how to drive and get ready earlier. ขับรถนานเหมือนกันนะคะกว่าจะพ้นเมืองแล้วเราก็เข้ามาในเขตภูเขาแล้วก็เห็นร้านอาหารแห่งหนึ่งก็เลยแวะทานข้าวค่ะ We saw a restaurant while driving, so we stop p e d by. อาหารที่เจอหน้าตาเหมือนอาหารไทยมากๆเลยนะคะ I found they look similar to Thai food เพื่อนๆว่าไงบ้างคะคิดเหมือนกันไหม How do you guys think ได้มาแล้วคะ่ะทุกคนรสชาติก็คล้ายๆกับอาหารไทยคะ่ะแต่จะออกเค็มเหมือนทางใต้ The food tastes like southern p a r t of Thailand ทานข้าวเสร็จก,ก็บึงรถไปยังเมือง p u วโ t o Plata Then we drive to Puerto Plata We gonna spend the night here ตรงนี้จะพามาเที่ยวเมืองนี้กันค่ะ We will check out this town tomorrow ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ Please like, share, and subscribe to support us See you tomorrow ตรงนี้เราจะพาเที่ยวกันนะคะแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ Good night everyone